ไม่อยากฟังอีกแล้ว ไม่รู้คงไม่ตาย สิ่งที่ได้จบไปวันนั้น
กลับมาสู่รายการ O:IC ครับ
เอาล่ะ ครับ
ตอน
มาเจอกับอีกหนึ่งศิลปินครับที่เราเคยสัมภาษณ์เขาไปแล้วเมื่อนานมาแล้วจริงๆก็ไม่นานมากนะครับแต่ว่าวันนี้เขามาแล้วเขาเพรียวขึ้น
ครับผม แน่นอน
เขามีส่วนเว้าตรงช่วงเอวขึ้น
หายไปกว่า ห้าสิบกิโลอ่ะ
และเขายืนทำตาเซ็กซี่ใส่เราอยู่
ไอ้วันนี้นะครับ นอกจากมาเซ็กซี่ใส่เราแล้วนะครับ
ครับ
ยังมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ ซิงเกิลที่สี่ของเขาด้วยนะครับเป็นเพลงช้า
ครับผม
เอาใจผู้หญิงไปเลยอ่ะ
ร้องสดๆในรายการ O:IC ของเรานะครับสวยสโรชารอพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับฟังเพลงนี้เลยครับไม่รู้คงไม่ตา
Yeah.
ย
ก็เคยคิดไว้อยากรู้ ก็อยากจะถามเธอที่จะอยู่ดีๆจากไป เหตุและผลไม่มีไม่พูดอะไร และฉันไม่เคยเข้าใจ ที่ห่างกัน เมื่อวันเวลาผ่านไป ก็จะก็ย้อนมาเพื่อจะมาทำความเข้าใจ แต่วันนี้ฉันเองต้องขออภัย ไม่เหลืออะไร ให้คุย เปลี่ยนใจแล้วไม่อยากฟังอีกแล้วไม่ว่าเหตุผลใด ไม่รู้คงไม่ตายก็สิ่งที่ได้จบไปวันนั้นขอให้มันจบไป เธอก็การลา และฉันต้องทำใจ ก็รู้แค่นี้พอไม่เป็นไร ก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว ก็ไม่ต้องหาถ้อยคำเพื่อมาทำความเข้าใจ เมื่อชีวิตได้เดินผ่านพ้น มาไกล ถึงพูดอะไรแต่สุดท้ายก็ต้องจบ Oh, oh, oh. Yeah.
ไม่อยากฟังอีกแล้ว ไม่รู้คงไม่ตายก็สิ่งที่ได้จบไปวันนั้นก็ให้มันจบไป เธอต้องการลา และฉันต้องทำใจ ก็รู้แค่นี้พอไม่เป็นไร ก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว ก็ไม่ต้องหาถ้อยคำเพื่อมาทำความเข้าใจ เมื่อชีวิตได้เดินผ่านพ้น มาไกล ถึงพูดอะไรก็สุดท้าย ก็ต้องจบ ก็ชีวิตได้เดินผ่านพ้นมาไกล แต่สุดท้ายโอ้ no ก็ต้องจบ
สวัสดีครับพี่สวยครับ
สวัสดีค่ะ
และขอเชิญครับเอฟเฟกต์ของเราด้วยนะฮะโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้นี่ฝ่ายเอฟเฟกต์
คือเรียกได้ว่าตอนร้องนี่หนูไม่มีสมาธิเพราะพี่เลยเนี่ย
ดี นี่รอเป่าอยู่หน้ากล้องเท่าไหร่นะกล้องสามเหรอกล้องสอง
ใช่
ไม่ตัดสักที
ไม่ตัดคือคือนะฮะได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวกลิ่น
ครับผม
<laughs> ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
อันนี้ก็ผงซักฟอกที่บ้านครับผม
ครับผม
ใช
เข่ย่าสบู่มา
นะฮะสวัสดีสวยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ เมื่อกี้เพิ่งร้องจบไปนะฮะ
สวย ครับ
ไม่รู้คงไม่ตายซิงเกิลใหม่เลยนะครับเมื่อกี้โชว์สด
นี่ คุณภาพเสียงยังดีเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ๆครับ
แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับจากสวยว่าเราเคยสัมภาษณ์กันไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ครับผม
สวยผอมลง
ผอมลงค่ะพี่
กิโล
เยอะอยู่สี่ห้าสิบได้แสนสิบโลได้อะ
โอ้จริงเหรอ
เยอะมาก
ใช่เหมือนออกไปครึ่งครึ่งหนึ่งของตัวที่มีอยู่เมื่อก่อนเลย
เหตุใด
คือเหตุใดเนี่ยเป็นเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากมันยังไม่อยากตายอ่ะพี่หนูอยากมีชีวิต
เฮ้ย
ยังยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเรารู้สึกว่าถ้าเราอ้วนมากกว่านี้เราอายุ
ครับผมอย่าไปแขวน
ครับผม
สี่ห้าสิบ
เขาแม่ถือไว้ดิ
ทำอะไรกับเสื้อหนูเนี่ย เห็นผอมแล้วเห็นผอมแล้วใกล้ชิดหนูใหญ่เลยนะ
มันเป็น
เออ
เอ อ
เออ เมื่อกี้บอกว่าแอบส่งสายตาให้เขา
เดี๋ยวแฟนคลับมาทำ
เมื่อกี้แอบส่ง
มาทำร้ายร่างกายหนูปะเนี่ย
แอบส่งสายตาให้เขาส่งให้เราเราส่งให้เขา
อะไรคะพี่ หนูไม่เคยส่งให้ผู้ชายก่อนอยู่แล้วค่ะ
เขาบอกว่า แล้วฝั่งนู้นส่งมาใช่ไหมฮะ
โฟเขาส่งมาก่อน
อ่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
า
นี่คือคุยเรื่องอะไรกันอยู่
คุยค้างเรื่องลดน้ำหนัก
<laughs> ลดน้ำหนัก
อ่าต่อหน่อย
ก็ก็คือว่าคือหนูรู้สึกว่าหลังๆเวลาหนูไปร้องเพลงอ่ะพี่ แล้วมัน
ครับ
ทุกคนจะชอบให้เราเต้น แล้วตอนเราอ้วนเนี่ยมันจะเหนื่อยง่าย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำอาชีพนี้ไปอีก
ครับ
อีกนานๆ
เจ็ดสิบเอออีกนานๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เมื่อเราร่างกายพร้อมเราก็จะพร้อมมากขึ้นกับการทำงาน เราเลยรู้สึกว่าอยากจะปรับปรุงการกินใหม่
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะลดให้ผอม
นี่
ครับ
คือคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองสุขภาพดีเป็นคนสุขภาพดีขึ้น
อือฮึ
พอเราเริ่มควบคุมอาหารน้ำหนักมันก็ลดลงมาเองค่ะพี่มันเลยกลายเป็น
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ผลพลอยได้ว่าเออ พอคนบอกว่าเออสวยขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเอย ดีว่ะอะไร
ดีมีแรงบันดาลใจ
ดีดีดี
อยู่ๆมีคนชมก็แบบเออดี
ด้วย
สู้สู้กับความหิวสู้กับความอยากกิน
ความจริงหนูไม่ได้สู้กับความหิวเลยพี่เพราะหนูกินเยอะเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่ว่าหนูเปลี่ยนของกินทั้งหมด เป็น
ยังยัง
อ๋อ
วิธีที่ทุกคนใช้ตามได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนอดอาหาร
ไงอ่ะ ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
เออไม่กินข้าวเย็นมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้หนูเคยอดอาหารแล้วลดมาเป็นยี่สิบโลครั้งนึงแล้วแล้วก็กลับมา
อ่า
โยโย่
กินแต่ครั้งนี้ไม่ไม่น่าจะกลับมาได้ง่ายแล้วเพราะว่า
ก็
ครับ
หนูกินเยอะเหมือนเดิมแต่หนูเป็นของกินของกินหนูเปลี่ยนหมดเลยหนูไม่กินแป้งกับน้ำตาล
อ่า
ก็คือ
กินตีนเอ้ยกินคลีน
กินกิน
กินคลีนกินคลีน
กินกิน
พี่พูดไม่ค่อยชัดไงสวย
โอเค หนูก็ชอบกินทรีนเหมือนกัน
นะ <laughs> นะฮะอันนี้คือเคล็ดลับการลดน้ำหนักนะครับ
กิน ไม่ใช่เดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดว่าเคล็ดลับคือการกินทรีนนะคะตอนนี้
อ่ากินคลีนใช่ไหมฮะ
กินคลีนไม่ประมาณกินคลีนค่ะพี่คือง่ายๆแบบอาหารไทยเลย น้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ย
อืม
คือปกติเรากินกับข้าวเรากินปลาทูแค่ตัวเดียวแล้วเรากินข้าวเยอะไง
ครับ เออ
อืม
ครับแล้วตอนนี้
มันก็อ้วนอยู่แล้วเราก็กินปลาทูห้าหกตัวไปเลยแล้วก็
อ๋อเหรอ
ครับผม
กินผักกินน้ำพริกกินให้แบบอิ่มอ่ะ
โคตรเปลือง
คือ
ครับผม
ปลาทูเลยอะ
เอออันเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่แต่ว่าเปลืองตังค์นะจริงๆ
นั่นน่ะดิ
เอาเปลืองตังค์
กินแบบเนี้ยเปลืองตังค์มากแบบหนูชอบกินแซลมอนมากหนูก็จะกินจำนวนเยอะอะไร
เออบอกเลย
เอ้ยแต่
อย่างเงี้ย
อืม
กินแซลมอนดีไม่อ้วน
เป็นโปรตีน
ใช่คือกินอะไรแบบเนี้ยหนูก็แต่ปกติหนูเป็นคนไม่กินสัตว์สี่เท้าอยู่แล้ว
อืม
โดยปกติอยู่แล้ว
อืมหมานะครับ
พวกหนูกระรอก
แต่กิ้งกือนี่กินได้มากกว่าสี่เท้า ล้อเล่น
เอา นั่นเป็นเคล็ดลับการลดน้ำหนักนะครับ
นะครับ
ห้าสิบโลนะ
หายไป
ครับไม่กินแป้งน้ำตาลอ่า
สี่สิบห้าสิบโลนะที่หายไปนะเพราะว่าเราเห็นพัฒนาการของสวยจริงๆเราก็เลยขอถามหน่อยแต่ว่า
อืม
ครับ
เรื่องเพลงเนี่ยเรากลับมาคุยกันในเบรกหน้า
ขอตอนนี้กลับมาเรื่องเพลงแล้ว
เรา
เดี๋ยวเบรก
โอ
ได้เดี๋ยวช่วง
หน้า
เคโอเค
หน้าครับเดี๋ยวให้เวลาไปเอาเก้าอี้มาให้นั่งด้วย
ใช่ ครับผมเดี๋ยวให้เวลา
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับกับโอไอซี
เอานี่ไปเก็บให้หน่อย
<laughs> ไปเก็บที่ไหนอะ
ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
ใช้เขาโยนเลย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 โยน
ตรงนู้นไปเก็บให้หน่อยเก็บเก็บ
หน้ากล้องนะ
พักเบรกพักเบรก
ไม่อยากฟังอีกแล้วไม่ว่าเหตุผลใด ไม่รู้คงไม่ตาย สิ่งที่ได้จบไปวันนั้นก็ให้มันจบไป เธอต้องการลา และฉันต้องทำใจ ก็รู้แค่นี้พอไม่เป็นไร
เย้ นะครับ ช่วงที่แล้วเนี่ยโชว์ไปแล้วพูดถึงเคล็ดลับการลดน้ำหนักไปแล้ว
ครับ
ครับ
ช่วงนี้จะพูดถึงเพลงบ้างนะครับเพิ่งปล่อยมาเลยไม่รู้คงไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อหาเนื้อหา
เพลงนี้
อืม
เพลงนี้พูดถึงการที่เรามีคนรักอยู่
ครับ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาจากเราไปโดยที่เขาไม่อธิบายอะไรเราเลย
เฮ้ย
ใช่แล้วอยู่ๆเขาจะกลับมาพูด
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังจาก
สาวนี้คือ
จากไม่ได้ไม่ได้ตายหมายถึงว่าเขา
จากที่ว่า
จากไปไม่ได้ตาย
จากไปไม่
ถ้าตายมันก็หมดความทุกข์แล้วพี่เราไม่ต้องมาคิด
อื
เออเออ
แล้วแต่ที่เรายังทุกข์อยู่เพราะไม่ได้ตายไง
ม อ่าใช่ใช่
เออ
เออแล้วเขาไปจากเราแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาจะกลับมาบอกเราว่าฉันไปทำไมทำไมฉันถึงไปนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่ามีคำตอบคำเดียวคือเพื่อ
เอาแล้วทำไมเขา
อืมอืม
ฉันไม่อยากรู้แล้วค่ะอะไรแล้วจ้ะตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าคงไม่ตายจ้ะเ
ครับ
อ๋อแต่
อ๋อคือ
ออ
คือช่วงแรกๆที่เขาหายไปก็
เสียใจไงเสียใจมีความทุกข์
เสียใจแล้ว แล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีคำตอบว่าทำไมหายไปอืม
ใช่แต่พอเขาจะกลับมาเรากลับรู้สึกว่าเรา strong แล้ว
ไม่แคร์แล้ว
อืมไม่รู้ดีกว่า
เออไม่รู้ดีกว่า
เออรู้ไปก็
อ่า
อะไรเงี้ยรู้ไปก็เท่านั้นเลยรู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวตัวตัวเราเองแล้วเพลงนี้ก็
เท่านั้นน่ะ เออเชิดมาก
คืออีกอีกมุมนึงก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนด้วยสำหรับคนที่เคยเจอเรื่องแบบนี้
ครับ
อ่านี่
และแรงบันดาลใจที่มาจากที่มากลายเป็นเพลงนี้มาจากไหนนะครับ
ชีวิตจริงเปล่า
เอาไม่ค่ะหนูไม่อยากเจออะไรชีวิตจริงแบบนี้หนูอยากมีความรักที่ปกติค่ะพี่
อ่า
คือเรื่องเรื่องเรื่องราวมันเกิดมาจากที่เรามีเพื่อนฝูงเยอะมากแล้วทุกคนเวลามี
อืมครับ
ทุกทุกคนเวลามีความรักแล้วเขามักจะทุ่มเทซึ่งซึ่งเราก็เป็นค่ะเราทุ่มเทความรักแต่เรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดีเราอยากให้ความรักมันเข้ามาทำให้ชีวิตเราดี
ครับ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ความรักมันทำให้ชีวิตเราไม่ดีเราควรจะละทิ้งมันแล้วไปรักคุณพ่อคุณแม่รักสัตว์เลี้ยงรักต้นไม้อะไรแบบนี้ดีกว่าเราเลย
อืม
อ่า
อืม
รู้สึกว่าเราอยากมอบเพลงนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจและก็เป็นเหมือนแนวทางให้ให้คนแบบว่าที่เคยเจอเรื่องแบบนี้แล้วกลับทำให้ชีวิตตัวเองแย่ลงอ่ะ
อืม
ครับ ครับ
เข้าใจว่าไม่รู้ว่าคงไม่ตายลองเชิดดูบ้างบางครั้ง
อืมคน
อืม
ผู้ชายก็ถึงผู้ชายจะหายากแล้วแต่ถ้าเรา
ที่เอาความ ครับ
เราเราเรา work เราสวยเราเลิศเราก็คงหาได้
นี่เราต้อง strong นะ
อืม
เราต้อง
ฮะ
ครับ
strong
แล้ว
คือคน
ถ้าเราทำตัวเองให้ดี
ถ้าเกิด จะมีบางคนที่แบบพอหายไปแล้วมันยังทำใจไม่ได้แล้วมันแบบมัน
เป็นเรื่องปกติค่ะ
มันยังถึงจุดที่แบบไม่รู้คงไม่ตายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือพี่เป็นเรื่องปกติที่คนทุกคนจะทำใจไม่ได้ลอง
บอกเขาหน่อยฮะ ครับ
อ่าฮะ
คิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเคล็ดลับง่ายๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณมีความรักที่ดีแบบคุณมีความสุขสักหกสิบมีความทุกข์สี่สิบ
ครับ อืม
คือให้เราเรายังคิดว่ามันเป็นอะไรที่เรายังพอทนได้เพราะมันไม่มีความรักที่ไหนที่มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ดีอะ
ครับผม อ่ามันยังเวทกันได้อยู่
ครับ
มันยังได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเสียใจแปดสิบและคุณมีความสุขแค่ยี่สิบอะ
อืม
คุณลองคิดดูว่าชีวิตที่คุณเสียไปอะลองไปนั่งคิดดู
ครับ
มันมีสุขอยู่แล้วมันมีมุมสุขอยู่แล้วแต่คุณต้องมาบวกลบกันว่าสุขกับทุกข์อะไรมากกว่ากัน
ครับ
ที่มันพอจะทำให้เราชีวิตเรามีความสุขได้ชีวิตสั้นมาก
อืม ครับ
อืม
ชีวิตสั้นมากคือมีมีอะไรที่เราทำอีกเยอะๆแปดสิบปีนี่คือแบบนี่ก็ยี่สิบกว่าแล้วนะยังยังรู้สึกว่ายังอยากทำอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบกว่ามันยังไม่
ครับ สวยดูเป็นคนกลัวตายมากนะฮะ
ไม่พี่
ครับ ตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วฮะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้กลัวตายแบบนั้นหนูรู้สึกว่ายี่สิบกว่าปีเนี่ย
ยังไง อ่า
ทำไมมันเร็วมากเลยไม่ได้เกี่ยวกับว่ารูปร่างหน้าตาอะไรนะแต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากไปเที่ยวหนูอยากไปทำอะไรที่มัน
เออ ครับ
adventure หนูอยากไป
อืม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 
อะไรมากกว่านี้อ่ะพี่เรารู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตได้คุ้มอ่ะ
ครับ อืม
ครับ
คือคือเวลามันน้อยอย่าเราอย่ามาทำให้ชีวิตเราพังกับเรื่องที่มัน
อืมอย่าเอาอะไรบั่นทอนตัวเราใช้เวลาให้มีความสุขดีกว่า
ใช่ ความรักเป็นสิ่งที่ดีค่ะควรเอากลับมาให้ชีวิตเรามีความสุขดีกว่าและไอ้ที่กดนี่คืออะไรแป
เออ
ฮะ
วแปวแปว
ซาวซาวไม่เอาเราไม่โกรธเราไม่โกรธ
สะนี่เราพูดเรื่องนี่เรา
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ใช่
ไม่ใช่
รู้ว่าแซลมอนที่กินไปมื้อเย็นมันแบบมันอาจจะทำให้เราหิวในตอนนี้อะไร
อันนี้กินข้าวยังครับดูโมโหหิว
ว่าเอาไม่กินข้าวค่ะลดความอ้วนอยู่ไม่กินแป้ง
แล้วม้วนเขากินปลาทูปลาแซลมอนไง
ตายแล้ว
นี่ไปตลาดแม่กลองนะ ไม่ได้ปลาทูกลับบ้านหรอกนี่เหมาหมด
เออ ไอ้นี่คนหรือปลาเนี่ยไอ้ยคนหรือแมวเนี่ยกินแต่ปลา
กินปลาดีค่ะกินปลาดีแล้วก็จะได้ฉลาด
เออ ฉลาดด้วย
ดูปากฉลาด
อ่านะฮะ
เออ ฮะความรักในชีวิตจริงนี่โดนแบบนี้ไหมบ้างเนี่ย
ยังไม่โดนอ่ะไม่อยากโดนทำไมไม่โดนรู้ไหมคะเพราะโสดไงคะเลยไม่โดน
ครับ ครับ
นี่
รีบมาจีบเพิ่งโสดได้ไปถึงสามเดือนเลยเนี่ย
โสดโปรดจีบ
อ่ะ โอ้โหอันนี้ตีตราไว้แล้วนะฮะโปร
ตี
สเปคอะ
โมชั่น
ตา
คุณต้องบอกสเปคหน่อยว่า
เออชอบแบบไหน
อะไรก็ได้ค่ะ <laughs> ที่รับหนูได้อะ
อะไรตอนนี้ผ่านเข้ามา
อะไรก็ได้ที่รับหนูได้เพราะว่าสภาพหนูตอนนี้นี่หาคนรับหนูได้ยากมาก
เฮ้ยมี
ทำไมฮะ
หนูไม่รู้พี่หนูเป็นแบบเนี้ย
ผมเห็น ตะพุธเนี่ยส่งสายตาให้พี่หลายครั้งแล้วนะ
จริงเหรอคะ
<laughs>
เนี่ยถามว่ามีกี่คนที่รับหนูได้
<laughs>
<laughs> หนูเป็นแบบนี้
มีส่งจูบด้วยนะฮะอ่ะถามถึงซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สี่ของสวยแล้วคือปกติแล้วสวยก็จะมีแต่เพลงสนุกสนุก
ครับ
ครับ
dance dance ออกมาแล้วทำไม
อืม
มาถึงเพลงนี้ถึงเป็นเพลงช้า
คือความจริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีมีเดียมมีอะไรมาแต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากทำเพลงป๊อปตลาดที่เป็นแนวโยกตามได้เป็นร็อกร็อกแบบนี้มานานแล้วซึ่งซึ่งพอได้คุยกับทีมโปรโมเตอร์ก็รู้สึกว่ามันคลิกกัน
อืม ครับ ครับ
อ่า
ครับ
เพราะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตหนูค่อนข้างที่จะ dark แล้วก็
อืมอืม
แล้วก็เถื่อนๆนิดนึงหนูก็ชอบเป็นคนชอบเพลงร็อกอยู่แล้วค่ะพี่
ครับ
ทำไมคะพี่มองเกงหนูได้ยังไม่รู้ว่ามันเถื่อนนะคะพี่นี่หนูตัดเองเลยนะคะมันเถื่อนจริงๆใช่
ตัดเองเลยฮะ โอ
อันนี้คือตัดจ้งใจตัดไม่ได้แตกธรรมชาติ
คือความจริงซื้อมาร้อยหนึ่งแล้วก็
เนี่ย
แล้วก็มาตัด
การหั่นกางเกงคุณเหมือนหั่นกุนเชียงเวลาจะเอาไปทอดอะ คุณก็ต้องค่อยๆบั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ความจริงหนูแค่เอากรรไกรแทงๆเข้าไปแล้วมันก็ดูเป็นอาร์ตดีพี่หรือว่ามันสวยดี
ผมคือคือตอนแรกก็แตกแค่นิดเดียวแค่นี้แต่
อ่า
ใช่แต่พอใส่ไป <laughs> ถูกถูกขนาดขามันทำให้ขยายขึ้น
พอใส่ขาเข้าไป
หนูผอมแล้วอะพูดเลยเรื่องนี้
นั่นสิ เออ
เออคนดู
ไม่ก็เราชวน
คนดูก็งงตกลงผอมหรืออ้วนไม่ในจอในจออาจจะดูอ้วนนะแต่ตัวจริงผอมมาก
แฟชั่น ครับ ผมบวมกล้องบวมกล้อง
ไม่
บวมกล้องเป็นคนไม่ขึ้นกล้อง
จริงๆอ่ะรายการอ่ะไม่ควรเอาเก้าอี้ตัวนี้มาให้นั่งเพราะนั่งแล้วมันจมไง สวยสวยควรจะนั่งอย่างนี้อย่างนี้เออ
อ๋อ นี่คือการสาธิตท่าที่สตรองใช่ไหม
สาธิตท่าที่ถูกต้อง
แป๊บนึงแล้วแล้วปัจจุบันท่าท่าไหน
ท่าดิ
แล้วแล้วมันจะทำให้สวยเนี่ยดูเพรียวและดูมีเชฟ
ครับหันมาดูหน่อย ครับแล้วตอนแล้ว
อ่า
อ่า
ตอนนี้นั่งท่าไหนอยู่
ตอนนี้หน้าเนี่ย <laughs> จมไปหมด มันจมไปหมดมันเหมือนแบบดอกบัวที่กำลังรอบานอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เลิกพูดกันดีกว่าถ้าจะพูดขนาดนี้
พี่ โอ้โหผมเจ็บแทนศิลปินเลยเว้ย
รายการมา
นี่มานั่งนี่นี่เออนั่งงี้อ่
เออเอออ่ะเดี๋ยวเรา
อาสาธิต
า
เราสองคนตรงนี้เดี๋ยวเรานั่งนี้เออพี่พูดยืนไป
สาธิต ทำไงนะ
ขาต้องค่อยๆอย่างงี้
เออเออ
อ่า
เหยียบผมแล้วก็ได้ครับผมไม่เป็นไร
ไม่ไม่หนูกำลังหามุมโพสอยู่โพสอยู่ให้ดู
ไม่เป็นไร อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
ผอม
เห็นป่ะ
ได้ไหมได้ไหม
อ่าโอ้ดูดิหัวตั้งเยอะ ใช่โห
นี่มันรายการอะไรวะ
นั่งเป็นดอกบัวรอบานเลยเมื่อกี้
อ่ะตรงนี้ไหมครับตรงนี้ได้ได้สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้เดี๋ยวผมให้
ได้เหรอคะโอเคโอเค
อ่า
พุทธยืนได้อ่าโอเคไม่เป็นไร
รายการนี้ให้ให้เกียรติหนูมากเลยค่ะหนูขอบคุณมาก
ให้เกียรติครับผมอ่าอ่ะ
ครับผม
อ๋อนะอ่าดูมีอะไร
ใช่ เราชอบกันแบบนี้ ตะกี้เราคุยถึง
เออ พูดถึงการเออพูดถึงเพลงแบบช้าๆ
อ่า
พูดถึงสไตล์การร้องหน่อยครับมีการดีไซน์สไตล์เองไหมครับเพลงนี้
ครับ
คือทุกเพลงที่เป็นซิงเกิลของหนูหนูจะดีไซน์การร้องเองหมดเลยค่ะรวมถึงเพลงนี้ด้วยค่ะเพลงนี้เนี่ยเป็นสไตล์ป๊อปร็อก
ครับ
อาร์ แอนด์ บี ฟังงงวะ
อ่า ไม่งงไม่งง
ทำไมไม่งงอ่ะ
ก็ก็พูดก็เข้าใจอะ
ไปกี่รายการเขางงหมดเลยอ่ะทำไมพี่ไม่งงอ่ะ
อะไรนะ
ป๊อปร็อก อาร์ แอนด์บีคือ
ป๊อปร็อก อาร์ แอนด์บี
มันผสมมันสามแนวเลยเหรอ
คือผสมผสานกันมันเป็นแนวใหม่พี่เพลงหนูเนี่ยเพลงแรกๆเลยนะพี่ต้องงงก่อนดีหนูจะได้ตอบ
อ่าฮะ อ่าโอเคห้าสี่สามสองเฮ้ยสวยเพลงเลยวะป๊อปร็อก
อ่ะงงครับงงมากเลยมันคืออะไรวะอ่ะ
อาร์ แอนด์บี
อ่าป๊อปร็อกอะ
เฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะ
โอเคป๊อปร็อกมันเป็นเพลงที่แบบตลาดและคนไทยเข้าถึงง่ายถูกไหมร้อง
ครับ
อ่าฮะ
ตามได้ยกตามได้ป๊อปร็อก get นะโอ
อืมอืม
ครับ
เค
ครับอ่ะ
ผม
ทีนี้ อาร์ แอนด์บีเนี่ย
และเอสแอนด์ พี อะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่
คนคนละอันกัน
พูดเนี่ยสินค้านะคะที่พูดออกไป
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษครับผม
นะคะพี่จะโดนนะคะพี่จะโดนนะคะโอเค
ครับครับ
โดนอยู่โดนอยู่คนเดียวไว้นะ
เดี๋ยว
โดนอยู่คนเดียวไว้นะ
เราไม่เกี่ยวโอเค
อาร์แอนด์ บี
อาร์ แอนด์ บี นี้ด้วยความที่เราจบจากรายการ The Voice มาแล้วทุก
ครับ
อ่า
คนก็คาดหวังว่าเราต้องมี skill การร้องบ้าง
อืม
อ่า
ทีนี้ปกติเราเป็นคนชอบร้องแนวบลูส์ อาร์ แอนด์ บี Soul อยู่แล้วเราเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาผสมผสานให้มันเกิด
ครับผม
กะความร็อกที่ร้องตามได้แต่มีเทคนิคนิดหน่อย
ครับ
อืมอืม
ใช
อย่างเช่นใน่เพลงนี้ครับมันเป็นป๊อปร็อกอยู่แล้วแล้วความเป็น
ใช่
อาร์ แอนด์ บี อยู่ตรงไหนครับอย่างเช่น
ก็ตามเนื้อร้องต่างๆอ่ะที่หนูพยายามใส่ไปนิดๆหน่อยๆ
ฮึบฮึบจังหวะ
อ่า
นี่นะเฮ้ย
ดึบดึบใช่ไหม
โหนี่ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนร้องสดเบรกที่แล้วจะได้ตั้งใจฟังไง
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่คะมัวแต่
เออ
เมื่อกี้
เป่าลูกอะไรอยู่เนี่ยมัวแต่เป่าแฟบจากหลังบ้านอยู่ใช่ปะ
<laughs>
มันก็ทำเอฟเฟกต์ให้สวยไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเออ
รายการจะได้แบบมีบอลลูนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำบอลลูนเล็กๆอยู่ขอบคุณมากค่ะเป็นเกียรติมากค่ะเป็น
อ่า ก็เลยเป็นเป็น
นะครับ
เกียรติมาก
แนวใหม่ที่ตั้งใจทำขึ้นมาคือป๊อป
ไม่ได้มา
ร็อก
ร็อก
อาร์ แอนด์ บี
อาร์ แอนด์ บี
ใช่หนูคิดว่ามันเป็นฟิตอะไรคะ
ฟิต feedback feedback
ฟิตฟิตฟิต feedback ยังไงบ้างครับ
<laughs> ดีค่ะ <laughs> feedback ดีค่ะตอนนี้ก็มีคนตอบรับแซวอยู่เห็นเขามีแฟนคลับเยอะก็อยากจะจอยบ้าง
อ่า
เ
ครับ
เออ
อออืม
มาจอยกันได้ทุกวัน
<laughs> ค่ะโอเคพูดถึงเพลงต่อนะคะ
เพลงเพลงเพลง feedback
โอเคสำหรับสำหรับเพลงนี้สำหรับเพลงนี้นะคะ feedback ดีมากค่ะรู้สึกว่าหลายคนแฟนๆชอบใช่ไหมคะชอบไหมคะ
ชอบชอบชอบ
อ๋อเพราะว่า เอ็มวี มันโดนในมุมของผู้หญิงที่
ชอบ
อยาก strong อยากจะใช้ชีวิตแบบว่า
ครับ
มีคุณค่าขึ้นมาเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีค่ะแล้วก็
อืม โอเค
เอ็ม วี ก็ดี
อืม
เอ็ม
อืม
เอ็มวี
วี ก็ดี
ยังไง เอ็ม วี ดียัง
อ่า
เอ็ม
ไง
อ่าเนี่ยรอรอให้ส่งอยู่
วีเขาบอก เอ็มวีเนี่ย
ดียังไงเอ็ม วี นี่ดียังไง
แอบได้ยินมาว่าแบบว่าโหมีคนถามว่าเฮ้ยเอาเรื่องจริงมาทำหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
คือ เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกว่าเราคิดเรื่องราวกันก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่เราจะเลือกนักแสดงคือพี่
ครับ
อ่า
โปรโมเตอร์นี่ช่วยกันคิดก่อนว่าอยากได้เรื่องราวแบบนี้
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ค้นหานักแสดงที่เหมาะสมซึ่งเราคิดว่าพี่พลอยพลอยพานิชเป็นคนที่เหมาะสมมาก
อืม ครับ อือหือ
พี่พลอยนี่ก็คือ ภรรยาของ ของใครอ่ะ
พี่พูดดิหนูพูดผิดพี่พูดได้
เอาเพลงเราเราก็พูดดี
เอออ่ะ
ภรรยาของพี่ปีเตอร์ค่ะอ
เออ อ่า
ครับผมนะ
่าทำไมคะกลัวมีประเด็นแล้วให้หนูพูดตลอดอ่ะ
พิธีกรไม่ได้พูด
เห็นไหม เป็นเอ่อเป็นภรรยาของพี่ปีเตอร์ค่ะก็ต้อง
ครับ
อ่ายังไงแล้วไงต่อ
บอกว่า พี่พลอยเนี่ยที่เราเลือกเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่สามารถผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้และ
ครับ
อ่า
strong
อืม
สามารถทำงานเลี้ยงลูกได้แล้วก็เป็น
ครับ
แรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเหมือนกับเพลงเราเพลงนี้เราเลยเลือกพี่พลอยมาเป็นสื่อในการทำ
อื ม
เอ็ม วี ครั้งนี้ค่ะ
เป็นเหมือนพี่พลอยเป็นเหมือนไอคอนเลยไอคอนของผู้หญิงแข็งแรงคนหนึ่ง
ใช่ประมาณนั้นในในในยุคในยุคนี้ในช่วงนี้ทุกคนจะเห็นพี่พลอยว่าเป็น
ครับ
เป็นเป็นเหมือนไอคอนในตอนนี้เราเลยเอ่อโชคดีมากที่พี่พลอยมาเล่นให้เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าพี่พลอยจะมาเล่นให้หรือเปล่าเพราะว่าบทมันค่อนข้างดราม่านิดนึง
อืม ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าแกมาเล่นให้ต้องขอบคุณมากเป็นเกียรติมาก
แล้วตอนมาเล่นได้ไปดูไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายทำ
คือหนูไปถ่ายวันเดียวกันค่ะกับพี่เขาเ
ครับ
ครับ
สร็จแล้วปุ๊บคือคือพี่เขาเดินมาบอกหนูว่าเพลงอินมากเลยพี่ชอบเพลงมากเลยแล้วตอนแสดงเขาร้องไห้จริงเราเลยรู้สึกว่า
ว่า
เออ
นี่
เยสอะไร
อิน
เฮ้ย
เงี้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่า yes yes
Yes yes yes
เยี่ยม
เออ yes
ไม่เวลาพูดภาษาอังกฤษจะ
ยับ
yes แต่เวลาพูดภาษาไทยคือ
เออเออ
yes มันคือคำเดียวกันค่ะ
อ๋อ ครับผม
you know
เอาที่สบายใจ
you understand you understand
แล้วกันครับผม <laughs> โอ
นะฮะ
โอเค
เคครับ
แผลจนแบบสีข้างนี่แสบไปหมดแล้ว นะฮะ
อะไรคะ
แล้วใน เอ็ม วี มีคุณไหมอ่ะผมไม่เห็นคุณเลยอ่ะ
มีค่ะนี่คือหนูค่ะพี่มองไม่เห็นหนูเหรอ
แวบๆใช่ไหม
นั่นคือหนูค่ะพี่
ที่มีแสงส่องลงมาแล้วแบบ
นั่นค่ะที่เหมือนมาจาก ยู เอฟ โอ คือหนู แต่ในนั้นอาจจะสวยกว่าตอนนี้แค่นั้นเอง
อ๋อ
เพราะตอนนั้นเมคอัพไป
อ่า
แปดสิบห้า ชั่วโมง
โอ้โหขนาดนั้นเชียว นะฮะ
ค่ะ
ก็โอ้โหถ่ายทอดมาหลายๆคนก็ feedback เป็นไงครับหลังจากที่แบบคนดู เอ็ม วี ตัวนี้ไปแล้ว
ชอบค่ะ หลายคนก็ชอบเพราะว่าเป็น เอ็ม วี ที่ค่อนข้างโดน
อืม
แล้วก็ได้นักแสดงดี แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจด้วย แล้วมันเป็นกระแสอยู่ด้วย ก็เลยแบบหลายคนก็ชื่นชอบกันเหมือน
ครับ
คือ เอ็ม วี ตัวนี้มันเหมือนเล่าในละคร เหมือนเป็นฉากเหมือนละครเวทีฉากหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าชีวิตจริงกับละครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ทุกคนเวลาดูก็จะนึกถึงชีวิตตัวเองอะไรอย่างนี้
นี
ครับผม
ดูต่อนจบ ดูตอนจบ อ่ะร้องไห้อะไรไงคะ
โอ้โห
เอาตัดไปแล้วอะ
น้ำตานี่ ไหลจริงนะฮะ
เอ
เ
อ
โหดมาก
ออ
ใช่ พี่พลอยแสดงดีมาก แล้วเป็นเอ็ม
ครับ
วี ตัวแรกที่พี่พลอยเล่นด้วย
ไม่รู้คงไม่ตายนะครับไปหาชมได้ตรงนี้ใน YouTube มีแล้ว
ครับดาวน์โหลดได้แล้วด้วยนี่เห็นมีรหัส
เอ อ
ค่ะพี่ท่องแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ขึ้นแล้วด้วย
บอก
ดอกจันสี่เก้าสองสองสอง สองสองเลยนะ
สองสี่สี่
สองสี่สี่
ฮะ
สองเอ้ยอะไรสองหก
หนูว่าเขาจำผิดหมดแล้ว หนูพูดเองดีกว่า นะคะ
ฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากกล้องเข้ามาในใกล้ๆหน้าหนูหน่อยค่ะ ก็ใกล้ริมฝีปากหนู
ครับ
หนูจะพูดให้ฟังนะคะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ไม่รู้ท่าไหนแล้ว
ท่องอยู่สองชั่วโมง โอเค นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
สามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ได้นะคะ ที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่ สองศูนย์หก ค่ะเบอร์เดียวทุกเครือข่ายนะคะ
ครับพี่พุฒครับ
ไม่ว่าจะเป็นริงโทนเสียงรอสายได้หมดเลยนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารรายละเอียดของสวยนะคะ ตอนนี้สวยอยู่ค่ายที่ชื่อว่า I am นะคะ
อืม
search หา Channel YouTube Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ หาคำว่า I am S I M Official ค่ะ
ครับผม
ครับผมอีกรอบหนึ่งครับพี่พุฒพูดหน่อยครับรหัสในละโค้ดเมื่อกี้
จำไม่ได้
<laughs>
จำไม่ได้รหัสยาว
ยาวไปใช่ไหมยาวไปถ้าเกิดว่า
เออแต่
ยาวไปเนี่ยง่ายๆเลยก็เข้ามาคุยกับหนูใน Facebook หรือ ไอ จี หนูก็ได้นะคะเข้ามา
ครับผม
ครับ
ถามส่วนตัวนะคะ ไอ จี ของหนูชื่อว่าสวยสโรชานะคะ เป็นภาษาอังกฤษ S U A Y underscore S A R O C H A ค่ะ อยากจะทราบอะไรที่จำไม่ได้ในวันนี้ที่หนูพูดไป
อ่า
ได้ครับ
เข้ามาถามกัน หรือถ้าหา ไอ จี ที่หนูพูดไปแล้วมันยาวไม่รู้เรื่องจริง search Google ค่ะ แล้วพิมพ์ว่า ไอ จี สวยสโรชาเป็นภาษาไทย
เกิน
มันจะมีเว็บไซต์ที่ไปโพสต์อยู่
อ่า
อ๋อ
ครับ
โอเค
you know
วันนั้นเข้าไป search แล้วกดเข้าไปแล้วมันไม่ใช่เราอ่ะ
โอเค
เป็นใครอะครับ
เออพี่ไป search ว่าเต๋าสโรชา ไอ้จำชื่อจำตัวหน้าผิด
แค่หน้าแค่หน้ากับทรงผมคนละทรงกันแล้วค่ะพี่
แค่จำตัวหน้าผิดไปนิดเดียวเอง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูให้โอกาสพี่อีกรอบหนึ่ง
ครับผมอ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้กับหนูอีกนะอย่าพูดอย่างนี้กับหนูอีก
และตอนนี้ครับอย่าเชิญสวยนะครับมาใกล้ๆกล้องหน่อยนะครับเพราะกล้องบอกว่า
อ๋อให้หนูลุกแล้วเหรอ
สวยแจกลายเซ็นหน่อย
ใช่บอกว่าเห็นหน้าไม่ชัดนะครับ
โอ้ย
เซ็นที่หน้า
ก็เลย
เก๋จังเลย
จอทีวีตรงนี้เลย
ก่อนเซ็นนะครับช่วยจูบกล้องทีได้ไหมครับ
โอ้ยดีอะ ยังไม่ได้แปรงฟันอ่ะ
อ่าสวยเซ็นนะฮะ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
และสวยก็ช่วยส่งพักเบรกด้วย
นะฮะ ครับ
ให้พูดว่าไงอ่ะ
แล้วแต่สวยเลยฮะ
ได้ครับ
พักเบรกโฆษณา
ผมว่าจะไปกินปลาทูกี่ตัวหลังจากนี้ก็เล่าได้ครับผม
อ่า ครับผม
ครับพูดเลยครับ
ไม่เอาอยากฝากลายนิ้วมือด้วย
ครับผมอยากฝากลายนิ้วมือด้วยนะฮะ
นี่
นี
เอ่ อคืนอ่ะ
เอาล่ะนะครับ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับสวยสโรชา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีซิงเกิลหน้าก็มาใหม่นะครับพร้อมเสมอนะครับอ่ะตอนนี้ครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
O:IC ครับ
O I C.
Nobody does a one, two, three.